สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบห้า นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด สี่ กับ หก นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่หกแปด หกสี่เก้า นะครับผม สี่หก เป็นล่างนะครับผม ชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ แปดหก เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ หกสี่เก้า สำหรับ สี่ สี่เก้า แอดมินเจาะไม่ถึงนะครับผม ก็เข้าสายวิ่งสายรูดนะครับผม สายวิ่งสายรูดจะได้ สี่เก้า และก็ หกแปด แอดมินเจาะข้ามนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ หกสี่ นะครับผม ล่าง ชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สาม ตัวโต๊ดนะครับผม เก้าหกสี่ ออก หกสี่เก้า นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเจ็ด มันจะให้เด่นอยู่ที่ แปด วิ่งรูดนะครับผม เก้า กับ สี่ นะครับผม สำหรับ แปด นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดสี่นะครับผม สำหรับเก้านะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม สำหรับสี่นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็สี่ห้านะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม แปดเจ็ด เก้าหก แล้วก็สี่เจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีแปดแปด เก้าเก้า และก็สี่สี่ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งคู่นะครับผมคือเจ็ดหนึ่งห้านะครับผม หกเก้าหนึ่ง ห้าแปดสาม ห้าสี่สาม เก้าสี่แปด นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ แปด วิ่งรูด เก้า กับ สี่ นะครับผม เม็ดเดียวนะครับผมคือ แปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ แปด นะครับผมมี แปดสี่ แปดสาม แปดสอง สำหรับ เก้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าห้า สำหรับ สี่ นะครับผม สี่ห้า สี่สาม นะครับผม สี่สอง สำหรับในชุดกันนะครับผมมี แปดเจ็ด เก้าหก แล้วก็ สี่เจ็ด เบิ้ล เก้าเก้า สี่สี่ สำหรับ สาม ตัวนะครับ หกเจ็ดหนึ่งห้า หกเก้าหนึ่ง ห้าสี่สาม นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ